เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prepan Channel อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามปัญหาโลกแตกนะครับที่เวลา Apple ออก product อะไรใหม่ๆมาเนี่ยก็จะมีคำถามนี้ขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยแล้วเราจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับแพนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมแพนถึงเลือกซื้อ iPhone 13 มากกว่า iPhone 13 Pro นะครับถ้าเกิดใครที่ตาม Instagram แพนนะครับก็จะเห็นว่าแพนลง Story นะครับที่เป็นรูปเกี่ยวกับการ Pre-order iPhone 13 นะครับแล้วก็หลายคนก็ถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำไมผมถึงซื้อ iPhone 13 ไม่ซื้อ iPhone 13 Pro ล่ะ มีเหตุผลอะไร ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำคลิปนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ กับ 3 เหตุผลที่แพนคิดว่าใครหลายคนน่าจะเลือกซื้อ iPhone 13 มากกว่า iPhone 13 Pro นั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลเนี้ยมันเป็นเหตุผลแบบส่วนตัวล้วนๆเลยอะถ้าเกิดใครที่เห็นต่างหรือว่าไม่ชอบความเห็นนี้ยังไงเนี่ยยังไงก็ลองคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ เอาละครับมาถึงเหตุผลข้อแรกนะครับก็คือเหตุผลที่ว่า budget ไม่ถึงครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะ แต่ว่าส่วนตัวในแพนมองว่าการที่เราเข้ามาใน Apple Ecosystem หรือว่าซื้อ iPhone สักเครื่องเนี่ยแพนว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ส่วนตัวเนี่ยแพนใช้ iPhone มาหลายรุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าแพนไม่ใช้ Android นะ เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวก็ยังกลับมาเป็น iPhone ทุกครั้งไปนะครับ เนื่องด้วยว่าความลื่นของ OS ที่แบบค่อนข้างลื่นมากๆ แล้วก็ Apple Ecosystem นะครับที่ทำได้ดีมากๆ สมมุติว่าถ้าเกิดใครซื้อ Apple Watch ไปอย่างเงี้ยแทบจะออกจาก Apple Ecosystem ไม่ได้แล้วนะ คือออกมายากมากๆ เพราะว่า Apple Watch เนี่ยใช้กับมือถือ Android ไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ AirDrop จนชินนะครับ มี Mac มี iPad เนี่ย ก็น่าจะชินกับการอยู่ใน Apple Ecosystem แล้วก็ Apple นะครับ หรือว่า iPhone เนี่ยก็เป็น Product ที่แพนรู้สึกว่าใช้ได้ค่อนข้างนานเลย เพราะว่า Apple เขาก็ยอมให้อัปเกรดซอฟต์แวร์เรื่อยๆนะครับ ประมาณ 5-6 ปีเลยทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะซื้อ iPhone ไปใช้ยาวๆเนี่ยแพนว่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับก็คือเหตุผลเรื่องของสีนั่นเองครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า iPhone 12 หรือว่า iPhone 13 อะไรเงี้ยทุกรุ่นนะครับก็จะมีการออกสีใหม่ๆออกมา อย่าง iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 เนี่ยก็ได้มีสีที่หลายๆคนสนใจนะครับก็คือสีชมพูนั่นเอง กับถ้าเกิดเป็น iPhone 13 Pro นะครับก็จะมีสี Sierra Blue ที่คนสนใจนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสีน้ำเงินคล้ายๆแบบ Pacific Blue รุ่นที่แล้วไง แต่ว่าใน iPhone 13 ธรรมดากับมินิมันมีสีชมพู ซึ่งหลายๆคนน่ะอาจจะอยากได้สีชมพูเป็นเหตุผลหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ ให้ใครหลายคนซื้อ iPhone 13 มากกว่า iPhone 13 Pro นั่นเอง ส่วนมาถึงข้อสุดท้ายนะครับก็เป็นเหตุผลที่แพนใช้เป็นหลักนะครับในการที่เฮ้ยเราไม่ไป iPhone 13 Pro ดีกว่า ก็คือเรื่องที่ว่าแพนเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่เป็น Pro ของ Apple สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้แพนก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าคำว่า Pro ของ Apple เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ สิ่งที่ต่างข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของวัสดุนั่นเอง ใครที่เห็นแวบๆเนี่ยก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วครับว่า iPhone 13 เนี่ยทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น iPhone 13 Pro หรือว่า Pro Max นะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า stainless steel เกรด วัสดุผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เอาจริงๆทุกคนก็หลายๆคนแล้วกันน่าจะใส่เคสอยู่แล้ว จริงๆเรื่องวัสดุเนี่ยก็น่าจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองแพนแอบโน้ตไว้หน่อยนะครับ กล้องเนี่ย iPhone 13 Pro กับ Pro Max นะครับจะถ่ายที่มืดได้ดีขึ้น เนื่องจากรูรับแสงของตัวกล้องเนี่ยกว้างขึ้นนะครับพอกว้างขึ้นเนี่ยก็สามารถรับแสงมาได้มากขึ้นทำให้ถ่ายที่มืดได้ดีนั่นเอง นอกจากนั้นยังรองรับ format นะครับการถ่ายรูปที่เป็นรูปที่เรียกว่า RAW หรือว่าไฟล์ดิบ ไฟล์ดิบเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะหลาย ๆ คนที่แพนมีเพื่อนเป็นช่างภาพเนี่ยก็ชอบใช้ ก็คือเราจะสามารถถ่ายภาพที่ค่อนข้างแบบไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรจาก iPhone ถ้าเกิดใครที่ลองถ่ายรูปจาก iPhone ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ารูปมันมีความคมมากขึ้น คมกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นการถ่ายแบบ RAW หรือว่าไฟล์ดิบเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์แบบนั้นใส่เข้ามา แล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอ จะถ่ายได้เป็น ProRes RAW นะครับ ซึ่งคำนี้ในวงการถ่ายหนังเนี่ยอาจจะพอคุ้นเคยกันบ้าง แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยมันก็คือการถ่ายวิดีโอที่เหมือนเราเก็บข้อมูลมามากขึ้นนะครับ พอเราไปตัดต่อหรือว่าเราไปปรับแต่งอะไรด้านหลังเนี่ยก็จะทำได้มากกว่าเดิม แต่ว่าฟีเจอร์นี้จนถึงปัจจุบันที่ในอเมริกาเปิดตัวขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังไม่ออกมานะครับ เพราะว่า Apple เขาบอกว่าจะออกมาภายในปีนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ ส่วนอย่างที่ 3 สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเอง หน้าจอใน iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับก็จะมีหน้าจอที่เรียกว่า ProMotion Display เป็นหน้าจอนุ่มนะครับก็คืออะไร คือปกติแล้ว iPhone เนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่น iPhone 13 ธรรมดา 12 แล้วกันนะถือว่าถึง 12 นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ 60 Hz ก็คือใน 1 วินาทีเนี่ยจะมีการกระพริบหน้าจอ 60 ครั้ง ก็จะได้ความนุ่มระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าใน ProMotion Display เนี่ยจะสามารถกระพริบได้สูงสุดถึง 120 Hz ถ้าใครหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันกระพริบมากขึ้นก็กินแบตมากขึ้นสิ อันนี้ก็ไม่ได้จริงเสมอไปครับ เพราะว่า Apple เขาคิดมาแล้ว เขาเลยทำเป็น Adaptive ProMotion Display คือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานที่มีความต้องการในการที่จะต้องให้มัน refresh rate สูงๆเนี่ย อย่างเช่นเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ เราอ่านการ์ตูนอ่านนิยาย มันก็จะทำการลด refresh rate ลงนะครับ เผลอๆต่ำกว่า 60 fps หรือว่า 60 Hz ซะอีก ยิ่งถ้าเกิดมันต่ำนะครับ มันก็ทำให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอย่างที่ 4 นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ GPU ครับ GPU เนี่ยก็คือระบบประมวลผลกราฟิกนั่นเอง อาจจะไว้ใช้กับการเล่นเกม การแต่งภาพนะครับ ก็จะทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนิดหน่อยแพนคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากนะครับในการใช้งานจริงครับ นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่แตกต่างระหว่าง iPhone 13 กับ iPhone 13 Pro นะครับ ความ Pro ของ Apple ก็แพนมองว่าก็ไม่ได้แตกต่างเยอะมากนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวแพนไม่น่าได้ใช้อยู่แล้ว คือใครหลายคนก็ถามนะครับว่าแบบเอ้ยแพนดูเป็นช่างภาพ น่าจะชอบกล้องที่มันดีขึ้น แต่ว่าคือมันไม่มีทางที่แพนจะส่งงานลูกค้าด้วยกล้อง iPhone ได้ มันน้อยมากๆ เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นในไม่กี่ปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพนก็เลยเชื่อใจที่จะใช้กล้อง mirrorless ที่แพนใช้อยู่เป็นประจำมากกว่า ที่จะใช้ iPhone ในการส่งรูปถ่ายที่แบบเป็นรูปถ่ายส่งงานลูกค้าเพื่อเรียกเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยมองว่า มือถือเนี่ยน่าจะยังเป็น เครื่องมือที่ยังไม่ได้เอาไปทำเงินไปอะไรขนาดนั้นก็เลยมองว่า iPhone 13 น่าจะเพียงพอสำหรับส่วนตัวของแพนแล้ว แล้วก็หน้าจอ ProMotion Display เนี่ยหลายๆโปรแกรมนะครับก็ยังไม่ได้รองรับการที่รีดประสิทธิภาพให้มากกว่า 60 Hz หรือว่า 60 fps สักเท่าไหร่ ก็เลยมองว่า เอามาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร แล้วก็ส่วนตัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นเกมสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดใครกำลังลังเลว่าแล้วจะอัปเกรดดีไหมนะครับ แบบใช้รุ่นนี้อยู่อัปเกรดเป็นรุ่นไหนดีแพนให้ข้อสรุปส่วนตัวของแพนอย่างนี้แล้วกัน ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ iPhone 10 นะครับตัว X อะลงไปนะครับแบบ 8 7 6 อะไรเงี้ยแล้วจะอัพเป็น iPhone 13 เนี่ยแพนมองว่าโอเคเลยนะ คือมันค่อนข้างก้าวกระโดดอะพอคุณซื้อมาปุ๊บคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่แบบเฮ้ยมันดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้แบบ 12 11 10s อยู่เนี่ยก็อาจจะลังเลนิดนึงนะครับ แต่แพนให้ข้อคิดเห็นอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดเราอัปเกรด iPhone ทุกรุ่นทุกปีนะครับ เราจะเสียค่าใช้บริการ iPhone เนี่ยประมาณสักปีละ 10,000 บาท ก็ตีเป็นประมาณเดือนละ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่การอัปเกรดด้วยนะ ก็แพนมองว่าค่อนข้างคุ้มนะในการใช้ iPhone เดือนละพันนะก็แพนก็เลยเป็นเหตุผลให้แพนอะเปลี่ยน iPhone ไปทุกปีนั่นเองครับเอาละครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้แบบ 12 อยู่แล้วจะอัพเป็น 13 ในการที่ใครหลายคนอาจจะเชื่อคำพูดของแพนว่าเฮ้ยเปลี่ยนทุกปีคุ้มกว่า ก็พออัพมาเนี่ยจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากสักเท่าไหร่ครับ ก็มันค่อนข้างคล้ายเดิมมากๆเลย แต่ว่าสิ่งที่แพนชอบเนี่ยก็คือแบตเตอรี่มันอึดขึ้น อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าอึดขึ้นจากขนาดแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวเครื่องของ iPhone 13 กับ 12 อ่ะเทียบกันเนี่ยมันมีความหนากว่าอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าหนาเพราะตัวแบตหรือว่าหนาเพราะไมโครโปรเซสเซอร์ตัวอื่นๆ หรือว่าเป็นแบบ CPU รุ่นใหม่เลยประหยัดพลังงานมากขึ้น อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอ in depth review อีกทีนะครับ รอแกะเครื่องมาดูว่ามิลลิแอมของแบตเตอรี่มันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเคครับ แล้วก็จบแล้วนะครับกับคลิปสั้นๆที่แพนมาเล่าให้ฟังถึงเหตุผลที่ทำไมแพนถึงเลือกซื้อ iPhone 13 มากกว่า iPhone 13 Pro แต่ว่าเอาจริงๆแพนใช้ไปเนี่ยแพนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแพนอยากอัพไป 13 Pro ก็ได้นะ อาจจะหักหลังใครหลายคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แต่ว่าก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจและกัน เชื่อว่าใครหลายคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะอยากได้อะไรที่แบบช่วยตอกย้ำความคิดของตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยเราซื้อ 13 ดีแล้ว หรือว่าเฮ้ยเราไป 13 Pro ดีกว่า เพราะว่าใช้ฟีเจอร์ที่มันเป็น Pro ของ Apple นะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ